สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นำทุกท่านมาเข้าสู่ เมืองศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เป็นถนน วิ่งเข้าศรีสะเกษ ก็เราจะเห็นว่าเห็น มีวัสดุก่อสร้างริมทางนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ หลังคาทองคำนะครับ มองเห็นแต่ไกล นี่
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
แต่เขาจะไม่ใช้สีทองเหมือนพวกนี้
ใช่ไหม
เหมือนใช่เนี่ย ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม ดูสิ
มหาวิทยาลัยเฉลิม
มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา
เฉลิม บนรัฐ
เออ
ครับเป็นมหาวิทยาลัย
ราช
กัญญา
อุบลรัตนราชกัญญา
อุบลรัตนราชกัญญานะครับ ครับ
เราก็ว่ามันเรียกไปคนจ้ะ
ก็ดูสองฝั่งทางนะครับ นอกจากท้องนาแล้วก็ พืชสวนนั้นจะยังยังไม่เห็นนะเพราะว่า
ยังมีต้นไม้อยู่นะ
แต่ว่าท้องนาตอนนี้เดือนกรกฎาคม ถือว่าที่นี่ รอดแล้วล่ะสำหรับนาปี
อยู่ติดเขมรนะสีเกต
ขนาดนี้นี่ถือว่ารอดแล้ว
หลายประเทศแล้ว
ก็สองฝั่งทางนะ นอกจากตรง จุดที่ ไถนาและหว่านข้าวไม่ได้แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือไม่ได้ก็คือไม่ที่ดอนนั้นไม่ได้เลย แต่ที่ลุ่มนั้นหว่านข้าวกันพ้นขีดอันตรายแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเขต เมืองแล้วนะครับ สังเกตว่าถ้าเข้ามาในเขตเมืองเนี่ยจะมีไฟแสงสว่างส่องทาง ศรีสะเกษนั้นก็จะมีรูปสัญลักษณ์ประจำเมืองครับประตูเมือง ครับเราได้ผ่านประตูเมืองศรีสะเกษมาแล้ว ซึ่ง มีสถานที่สำคัญ แต่ว่าไม่ได้ ตั้งอยู่ฝั่งไทยนะ ถ้าตั้งอยู่ฝั่งไทยก็จะได้ร่วมในการเป็นเจ้าของมรดกโลกนั่นก็คือ ปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทเขาพระวิหารนะทางขึ้นก็จะอยู่ทางฝั่งไทย แต่ว่าถ้าอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่นะครับ ธุรกิจถ้าทำธุรกิจแล้วทางไทยจะได้ประโยชน์เพราะว่าถ้าเป็นทางฝั่งขึ้น สินค้า ข้าวปลาอาหารที่พักก็จะไปอยู่ฝั่งไทยทั้งหมด เมื่อขึ้นไปบนถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ ถ้ามองในแง่ธุรกิจข้างบนก็ได้แต่เรื่องของการขายทองขายซีดีนะครับ แต่ฝั่งไทยได้ค่าที่พักโรงแรม แล้วก็รถบริการนะครับ สนามบิน
เอาละถึงปตทใหม่อีกแล้วดูสิ
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ศูนย์กลางใจเมือง เรื่อยๆนะครับ ก็สังเกตดูสิ่งก่อสร้างกันไป
กินข้าวในราชภัฏ
เจอปั๊มปตทแล้วอืม
เป้าหมายต่อไป
เป้าหมายต่อไปเนี่ยจะมีไหมอ่ามองที่ว่าน่าจะมีไหม
น่าจะ
น่าจะมีนะ
ก็มี
น่าจะมีนะคะ เออ ไม่มีก็เนี่ย
เอารถตู้เขาไม่เข้าดิ
เอาละแกข้างทางละ
สำหรับสัญลักษณ์ที่เป็นต้นไม้ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
รถตู้เขาไม่เข้าไปปั๊มไหนไม่รู้
ก็จะเป็นดอกลำดวนนะ มันดอกลำดวนนี่จะเป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง ทีนี้ใน เอ่อที่ศาลากลางนะครับจะปลูกต้นลำดวนกันเป็นสัญลักษณ์
ไม่มีไม่มีแล้วเลย
ไม่มี
จากนี้ไปนะถ้าเราตรงไปก็จะเข้าเมืองถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นอำเภอกันทรลักษณ์ที่จะไป พระวิหารนะครับ และก็ไปถนนหมายเลขสองเก้าสี่ก็ไปสู่เมืองสุรินทร์นะครับ ศรีสะเกษและศรีสะเกษก็เป็นเมืองหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวหอมมะลิและก็สุรินทร์ยโสธรนะ ครับสุดยอดฮิตของสินค้าตัวใหม่ปัจจุบันนี้ก็คือเต็นท์รถนะครับเต็นท์รถยนต์ ก็ทำให้มีการแข่งขันระหว่าง โชว์รูมรถกับเต็นท์รถ
สี่ประตูหนูว่าหนูบอกหนูตั้งไว้สี่ว่า เช็คมาสามสี่ที่ได้สามสิบสามหนูบอกเอาไว้ก่อน
วันเนี้ย เข้าปีที่สี่แล้ววิ่ง
วิ่งเข้าสู่ตัวเมืองศรีสะเกษ
แดด วิ่งไปแดดเลยก็ไม่ได้ใช้งานเลยสนใจได้ซักให้นะ
อยากได้คันใหญ่ๆ ใช้อีซูซุมาตลอดเนี่ย เดินดูเลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นถนนภายในตัวจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ก็ขอรายงานสภาพของถนนหนทางของศรีสะเกษ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ